สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักหน่วยบนเทียบชน2สูตรนะครับซึ่งเป็น2สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่เราคำนวณไว้นะครับสูตรนี้ 5871 581470นะครับผลรางวัลที่ออก405 2สูตรเทียบชนชนกันที่587นะครับเข้ามาที่เลข5นะครับเข้ามาตัวชนนะครับทั้ง2สูตรไม่ผิด ก็เข้ามาที่ตัวชนนะครับสูตรที่2นะครับที่เราลงไว้ สูตรนี้เป็นตัวเลข4ตัวนะครับผลรางวัลที่ออก405ชนกัน578นะครับเข้ามาที่เลข5นะครับหลักหน่วยบน เดี๋ยวงวดนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับทั้ง2สูตรนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับจะชนตัวไหน แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนทั้ง2สูตรก่อนนะครับงวดที่แล้วไม่ได้เขียนไม่ได้ลงให้ดูเทียบชนกันแบบนี้นะครับก็ ลงเป็นสูตรให้ดูเลยนะครับก็ติ๊กเอาตัวที่ชนทั้ง2สูตรนะครับ ก็เข้ามาทั้ง2สูตรตัวชนก็ไม่ผิดนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ16 กรกฎาคมนะครับก็คือ2สูตรนี้นะครับงวดนี้เข้ามาที่เลข5นะครับมาตามต่อ งวดนี้ งวด แรกนะครับชนกัน4กับ5นะครับ2ตัว เข้ามาที่เลข5งวดที่2ชนกัน7 8 0นะครับ3ตัวเข้ามาที่เลข7นะครับหลักหน่วยบน วันนี้ชนกัน8กับ9นะครับเข้ามาที่เลข8 งวดนี้ผิดนะครับมี1สูตรนะครับที่ผิดงวดนี้ตัวชน ก็เลยผิดนะครับงวดต่อมาชนกันที่1กับ2นะครับออก6 4 2หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาชนกัน3 2กับ3นะครับออก0 1 2เลข2นะครับหลักหน่วยบน วันนี้ชนกัน3 4 6นะครับ3ตัวออก1 9 6เลข6วันนี้ชนกัน7กับ8นะครับออก8 0 7นะครับหลักหน่วยคือเลข7วันนี้ชนกัน6กับ7นะครับออก1ออก4 1 7นะครับเลข7หลักหน่วยบน แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกัน5 7 8นะครับเข้ามาที่เลข5เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับทั้ง2สูตรนะครับว่าจะได้ตัวไหน สูตรที่ผิดนะครับก็คือสูตรนี้นะครับผิด1งวด หลังจากที่ผิดก็เข้ามาต่อเนื่องยังไม่ผิดนะครับงวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ ของงวดนี้นะครับหลักพัน บวกกัน2ครั้ง หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข0นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลข3บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับร้อยหน้าคอ2ก็คือเลข8บวกกันแล้วได้11นะครับได้เลข1เพิ่มไปอีก3แต้มนะครับ2 3 4นะครับ4ตัวนะครับสูตรนี้1สิงหาคม65 1 2 3 4นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่1นะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ เข้ามา2งวดนะครับที่ลงนะครับ2งวดที่ลง สถิติสูตรนี้ยังไม่ผิดแต่ว่าตัวเลขเยอะนะครับ6ตัวนะครับ งวดแรกที่ลง1กรกฎาคมนะครับแล้วก็ งวดที่2ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยนะครับเลข5 ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตรนี้ หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่2ร้อยบนก็คือเลข4 4บวก4นะครับแล้วก็หน่วยล่าง เลข3ร้อยท้ายครั้งที่2เลข0 4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับ ได้เลข4นะครับตัวแรกเพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น7 0 3 6 9นะครับ1สิงหาคม65ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับทั้งสองสูตร งวดนี้ เลข1ไม่มีนะครับเลข2ไม่มี เลข3นะครับมีเลข3เลข4ชนกัน2ตัวนะครับ3กับ4งวดนี้ชนกัน ที่3กับ4นะครับ2ตัว เลข4ก่อนก็ได้นะครับ4กับ3หรือว่า3กับ4นะครับ1สิงหาคม65จะมีมาหรือเปล่านะครับตัวไหนจะมานะครับ2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข3กับเลข4นะครับ สถิติก็มีผิด1งวดนะครับ หลังจากนั้นก็ยังไม่ผิดนะครับ ก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เลข3กับเลข4นะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่งวดนี้ที่ลงให้ดูไปแล้วก็ได้เลขคี่นะครับ เลขคี่ก็คือเลข3นะครับ อ๋อ อันนั้นเป็นหลัก10นะครับคู่คี่หลัก10ได้เลขคี่ หลักหน่วยยังไม่มีสูตรลงนะครับให้ดูนะครับเลขคู่เลขคี่นะครับ สูตรมันมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับคิดว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับสถิติที่ผ่านมาเราก็เอาตามคู่คี่หลัก10นะครับแล้วก็จับตามแต้มรวมเราก็ได้ผลมาหลายงวดนะครับงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับสูตรนี้เป็นหลักหน่วยบน2สูตรเทียบชนนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ชนกัน3กับ4จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่เข้ามา เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ